โอ้โห สภาพตอนนี้ไม่ <laughs> ไม่สู้ดีแล้วครับกัปตัน สภาพเราตอนนี้ไม่สู้ดีแล้ว เราอาจจะระเบิดกลางทางก็ได้นะครับท่านท่านผู้ชม โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวกับผมบีทีคนเดิมวันนี้ผมอื้อ ผมได้รับเกียรติให้ไปดวงจันทร์นะครับท่านผู้ชม และก่อนที่ผมจะไปเนี่ย ผมอยากจะบอกคำนี้จากเอ่อจากใจของผมให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับรู้นะครับ ว่าถ้าผมไม่รอดกลับมานั้นอื้อผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ผมเกลียดพวกคุณ เฮ้ยโอ้โห ต้องเป็นบทสัมภาษณ์ที่น่ากวนตีนที่จริง ๆ เลยนะ ถ้าในชีวิตจริงผมว่าผมโดนกระทืบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วขอบอกเลยว่าคำพูดของผมนั้นถ้าเอาในถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงนะ ผมอาจจะไม่ได้ไปดวงจันทร์นะครับ ผมอาจจะได้ตายคาตีนท่านผู้ชมก็ได้นะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้ไม่นะ มีคนออกยานไปก่อนเราแล้ว ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราค่อยตัดไป เฮ้ย cameraman cameraman ที่ก้างไอ้ตัด โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปในช่วงที่ผมกำลังจะขึ้นยานนะครับท่านผู้ชมเพราะงั้นตัด โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนเอ่อบนที่นี้แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ผมกำลังเดินไปเข้ายานนะครับ โอ้โหขอบอกเลยว่าเออมันต้องเป็นเออมันต้องเป็นเกียรติซะจริง ๆ เลยอะนะแล้วมันเป็นแล้วผมตื่นเต้นมากๆเลยครับท่านผู้ชมไอ้เฮียนี่ก็ไปก่อนกูซะแล้วและตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นยานเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เราขึ้นยานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปดวงจันทร์นะครับ ในเวลาอีก ยี่สิบ วินาทีนะครับ โอ้โห โอ้โห ในภายตัวภายในมันเป็นแบบนี้เหรอวะ โอ้โห ละเอียดอยู่นะเนี่ย นี่ยานอพอลโลใช่ไหม ไม่น่าใช่ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปดวงจันทร์กันแล้วนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โหเหี้ย สวยดีเนาะ เฮ้ย เรากำลังจะไปแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห เสียงดังชิบหายเลยเหี้ย เอาเสียงลง เฮ้ย ไอเสียงดังเหี้ยเลยเว้ย เฮ้ย เราไปแล้ว ไปแล้วเหี้ย ขึ้นไปแล้วโอ้ยยิ่งเสียงดังเหี้ยเลยน่ะ เสียงโคตรดังเลยเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเสียงเสียงดังเกินไอ้เหี้ยเสียงดังเกิน โอ้โห อื้อหือ ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยก็ทำเหมือนจริงนะ โอ้โห ขึ้นมาอย่างช้าๆเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาไปเลยเอาเกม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 จะระเบิดไม่ได้นะเกมมันเป็นไรเนี่ยเอาโอ้โหหยุดแล้วใช่ไหม คนจะหยุดแล้วมั้ง โอ้โหภาพเสียงมันก็ดังเหี้ยเลยฮะ โอ้โห เฮ้ย เรากำลังจะออกสู่ชั้นบรรยากาศแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยในชีวิตจริงเป็นแบบนี้ไหมวะเออไม่เคยถามเนาะ <laughs> คิดคำถามเนาะกู โอ้โหท่านผู้ชมเคยไปดวงจันทร์ไหมครับถ้าใครเคยไปเซลฟี่มาให้ดูด้วยนะครับ <laughs> ใครเคยไปเซลฟี่มาให้ผมดูด้วยครับแล้วบอกเลยนะว่าที่นั่นมีอเมซอนขายหรือเปล่า มีมีอเมซอนตั้งอยู่บนดวงจันทร์หรือเปล่านะ <laughs> กูกูก็ไปใหญ่แล้วกูอือหือโอ้โหมันทำเหมือนดีเนาะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเรากำลังจะออกสู่ชั้นบรรยากาศแล้วครับท่านผู้ชม อือหือ โอ้โหเจ๋งว่ะ เฮียนี่ก็บุ๊บบับบุ๊บบับไปมาอยู่ อื้อหือเสียงดัง <laughs> เสียงดังเหี้ยๆเลยเว้ย โอ้โห แนะนำกูไม่ให้เออแนะนำนะครับท่านผู้ชม ใครที่เล่น Roblox นะ ถ้าคิดอยากอู้ยถ้าคิดอยากจะเล่นเออโหมดนี้นะ ผมแนะนำให้ถอดหูฟังนะครับท่านผู้ชม ไม่ก็เอาเสียงเกมลงนะ เพราะว่าเกมมันเสียงดังเหี้ยๆเลยครับ ในโหมดเนี้ยนะ เออ อื้อหือ สวยดีเนาะ <laughs> โอ้โห มันทำเหมือนดีเนาะ โอ้โหเว้ย เป็นอะไรเนี่ย อื้อหือ โอ้โหเหี้ยภาพเกมเกมเกมเหี้ยเกมไอ้สัตว์โอ้โห เฮ้ย โอ้ใครมาเป็นแบบนี้เองเหรอ อือหือ โอ้ กัปตัน ตอน ตอนนี้ผมโอ้โหท่านผู้ชมดูสิครับ โอ้โห สภาพตอนนี้ไม่ ไม่สู้ดีแล้วครับกัปตัน สภาพเราตอนนี้ไม่สู้ดีแล้ว เราอาจจะระเบิดกลางทางก็ได้นะครับท่านท่านผู้ชม โอ้โห ภาพนี้เราไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะ ถึงแม้เราจะเข้าเกมมาแล้วเล่นได้เลยทันทีแล้วก็หาดูได้ง่ายก็เถอะ โอ้โห สั่นสะเทือนมากเลย อื้อหือตัวเลขเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย โอ้ย กัปตันเราอาจจะระเบิดกลางทางก็ได้นะกัปตัน โอ้ มึงไม่รู้สึกเหี้ยเลยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ย cameraman มึงไม่รู้สึกเหี้ยเลยหรือไง โอ้โห มันสั่นสะเทือนมากเลย เฮ้ย โอ้ย
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะ โอ้โหเหี้ยกว่าจะมาถึงนี่ อือหือ อัดไปเกือบชั่วโมงแล้วเหี้ยเกือบจะมาถึงเนี่ยนะ เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมเผลอกดให้ตัวเองกลับไปที่โลกนะครับ ก็เลยต้องแบบว่ามาขึ้นเครื่องบินใหม่นะ เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย เกือบ เกือบไปแล้วมันเป็นรูปโลก แสดงว่าเราต้องกลับโลกครับ เฮ้ยนี่ไง ก็สวยก็สวยเหี้ย โอ้โหทำไมเข้าไม่ได้วะ มันรูเล็กขนาดนี้เลยยังไง โอ้โห ของมันเล็กเนาะ เฮ้ย มีคนอยู่ข้างในนี้ด้วย เฮ้ย ลงดีนี่ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห เจ๋งว่ะ <laughs> ทำเหมือนดีเนาะ โอ้โห โอ้โห เหี้ย อ้าว
A few moments later.
โอ้โอ้โอ้โห ตอนนี้เรากำลังจะลงจอดสู่ดวงจันทร์กันนะครับท่านผู้ชม แต่กูว่าการที่กว่ามันจะลงจอดหนึ่งครั้งนี้ก็คงจะใช้เวลาเป็นเอ่อประมาณสิบกว่านาทีได้มั้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ อาจจะตัดเยอะหน่อยนะคลิปนี้เพราะว่ากว่ามันจะลงจอดก็คงจะเป็นชั่วโมงอะครับ โอเคนะ ตัด
A few moments later.
โอ้ ตอนนี้เรากำลังลงจอดอยู่ที่ดวงจันทร์นะครับท่านผู้ชม อื้อหือ ภาพแบบนี้โอ้โหดินเหนียวมาก เฮ้ย นี่ไงพื้นดวงจันทร์ โอ้โห มีแต่ทุง โอ้โห แสดงว่ามีคนมาเหยียบเยอะแล้วนะเนี่ย เรากำลังจะลงจอดแล้ว ในสาม สอง หนึ่ง หนึ่ง และศูนย์โอเค ลงจอดแล้ว โอ้โหก้าวนี่เป็นก้าวที่สำคัญมาก โอเค มาแล้ว เปิดประตู เปิดดิ โอ้ เดี๋ยวเป็นหนึ่งนะ โอ้โห เล่นใน gameplay อาจจะเปิดประตูยากหน่อยนะครับท่านผู้ชม เปิดแล้ว อ่า อ่าก้าวที่สำคัญของข้า ข้าได้มาถึงดวงจันทร์แล้ว และนี่จะเป็นก้าวแรก ของข้าที่จะได้เหยียบดวงจันทร์ สวยดีเนาะ โดดลงไปเลย อ่าฮ่าก้าวแรกก้าวที่สองก้าวที่สามก้าวที่สี่เหี้ยหลายก้าวเลยสัตว์ โอเค โอ้โหเขาปักธงกันเยอะเนาะ แต่เราก็มีธงเหมือนกันนี่ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือขึ้นไปปักธงบนยอดนั้นครับท่านผู้ชม เพราะตอนนั้นเราจะขึ้นไปปักธงบนยอดนั่นแหละ เราก็จะรีบไปกันเลยไอ้ชุดนี้อาจจะเดินช้าหน่อย แต่เราโดดได้เว้ยเออ เราโดดได้ แต่ใน gameplay อาจจะวิ่งยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมได้เว้ยใน gameplay นะ กูย้ำว่าใน gameplay นะที่กูยังเล่นอยู่เนี่ย ไม่ได้เล่นในคอมนะครับท่านผู้ชม ผมเล่นใน gameplay นะ PlayStation สี่อ่ะ อืมไปกันเลย อยู่ข้างบนมันอยู่ไม่ไกลสหาย อืม <laughs> ในชีวิตจริงเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย ลอยได้เลยแล้วตัวกูเนี่ย เฮ้ย ข้างบนนั้นก็มีคนปักธงแล้วนี่หว่า แต่เราไม่ได้สูงขนาดนั้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันนาน <laughs> เดี๋ยวมันนาน เราจะปักข้างบนนี่แหละ เออ ตรงไหนที่คนเขายังไม่ได้ปักคือเราจะปักตรงนั้นแหละครับ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อึดฮึดไว้ทหาย เราเหลือแค่ไม่กี่ก้าวเราก็ถึงจุด เออ <laughs> เราก็ถึงจุดสูงสุดแล้ว นี่เรามาถึงแล้ว โอ้สวยเนาะ ก็ทำเหมือนดีเนาะ ไม่ใช่ว่าคนทำนี่เป็นนักบินอวกาศหรือไง เขาอาจจะเขาอาจจะเคยไปเหยียบดวงจันทร์แล้วก็ได้นะครับท่านผู้ชม หมายถึงคนทำนะ โอ้โห ตรงนี้แหละ สหาย เราโอ้โห โอ้โห แมปกว้างเนาะ เล่นในมือถือนี่มีระเบิดแน่นอนเลยอะ กว้างเหี้ยเลย โอเค นี่คือช่วงเวลาสำคัญ ปักธงของเราเลย ให้รู้ว่าเรามาเยือนที่นี่แล้ว นี่ตรงตำแหน่งนี้เลย ปักลงเลย นี่ฮ่าปักธงให้รู้ไว้ว่า ตรงนี้คือที่ของข้า ถ้าเอาในเกม Free Fire นะ ถ้าปักธงเหี้ยเป็นยอดฮิตมาก โอเคครับ ปักธงเสร็จแล้วก็กลับ แค่นี้แหละ เออ มาแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ได้มาทำอะไรหรอก มาปักธงแล้วก็กลับครับ ให้รู้ว่าเรามาเหยียบที่นี่เป็นที่เรียบร้อย อือหือ ดูมันกว้างดีเนาะ ใครเล่นในมือถือนี่ก็ว่าระเบิดแน่นอน แมปมันโคตรกว้างเลยอะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับสู่โลกกันนะครับท่านผู้ชม ขอบอกได้ว่าเป็นก้าวที่สำคัญมาก และมันทำสวยมาก มากเลยนะครับ โอ้โห ใครที่อยากตามมาเล่นโหมดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เขียนคำว่าดวงจันทร์ก็เจอมันแล้วนะครับ ให้เขียนคำว่า moon หรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับคำว่า moon น่ะเราก็จะเจอมันแล้วครับ เออ เป็น map map ไปดวงจันทร์มันก็นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นรูปคนที่อะไรวะ เป็นรูปคนอยู่นอกโลกอยู่บนดานยานอวกาศอ่ะ แล้วก็จะมีดวงจันทร์อยู่ เราไม่ยากหรอกครับ เออ ในระหว่างนี้เราก็จะเดินกลับ โอ้โห เดินกลับ เราใกล้จะถึงยานแล้ว มาแค่นี้แหละเออ ถ้าในชีวิตจริงก็คงจะประมาณนี้แหละครับ มาปักธงแล้วก็กลับ <laughs> โอเค ยานเราอยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชม ไปกันเลย โอ้โห วิ่งช้ามากไอ้เหี้ย ไม่ใช่เราปุ่มมันกดไม่ ปุ่มมันน่ะ ปุ่มในเกมเพลย์กดยากนิดหน่อยนะ เฮ้ย มีธงประเทศด้วยเหรอ รู้แบบนี้กูน่าจะเอาประเทศลาวมานะเนี่ย แต่มันเปลี่ยนธงได้ยังไงอ่ะเออ เปลี่ยนไม่รู้วิธีเปลี่ยนเนาะ ถ้าเปลี่ยนได้คือกูจะเอาธงลาวมาเลย ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว เอ้ย เดี๋ยวคุณนั่งผิดที่ไอ้สัสโอเค กลับบ้าน ได้เวลากลับกันแล้วอือ เราจะออกตัวในสาม สอง และก็ หนึ่ง ไปกันเลย โอ้โห เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วครับท่านผู้ชม บอกเลยถ้าผมไม่รอดกลับมานี่ก็ง่ายๆแหละครับ เหมือนกับตอนต้นนั่นแหละ กูไม่อยากจะพูดอีก เดี๋ยวกลัวโดนกระทืบ <laughs> ในระหว่างนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับ คลิปเราก็คงจะจบแค่นี้แหละเนาะ ใครที่ข้อใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยววันหน้าเราจะเล่นโหมดอะไรกันนะ เออ คิดยังคิดไม่ออกเลย เดี๋ยวไว้วันหน้ามาเจอกันครับ หลังจากนี้ผม บี ที ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันในช่วงหน้าครับ บ๊ายบาย